ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นะครับ ไม้ป้ายปูน อันนี้เป็นไม้ป้ายปูนนะ สมัยก่อนกินหมากกัน นะบ้านหัวเขาก็เลยหล่อ ที่ป้ายปูนไว้ นะแล้วไม้ป้ายปูนนั้นก็แฝงด้วยศาสตร์ของพระเวทไว้ นะครับ ก็แฝงนะ ด้วยศาสตร์ นะครับของพระเวทไว้ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะ ผมก็เลยมีคำถามถามว่าตกลงพระอิ่มเนี่ย ท่านเป็นมอญหรือเปล่า นะครับพื้นเพเดิมที่นั่นเป็นมอญหรือเปล่าเนี่ยพระอิ่มเนี่ย เหรียญซุปเปอร์หายากหายากมากๆ ใช่ครับวัดพวงมาลัยก็มอญ เนี่ยเหรียญพระอิ่มเนี่ย หายากมาก ชนิดที่เรียกว่ามีตังก็ไม่ใช่ว่าจะมีพระให้ครอบครอง ไอ้เจ้าแจ็คเพื่อนผมบอกเลยโอ้โห ประธาน เหรียญพระอิ่มเนี่ยโอ้โหหายากมากจริงเล่นเหรียญมาตั้งนานไม่เคยได้ ปูรอด ทุ่งศรีเมือง อันนี้ เนื้อทองเหลือง อันนี้ก็ซุปเปอร์หายากเหมือนกัน ทองเหลืองอ่ะแข็ง นะครับ ก็แน่นอนครับปั๊มมาน้อยกว่าทองแดงอยู่แล้ว นะในบรรดาซุปเปอร์หายากวันนี้อันนี้ก็หายาก พ่อรุ่งวัดเชิงท่า ไปเปิดเรื่องเล่าอาจารย์ยอด จะขนลุกแน่นอน พ่อรุ่งวัดเชิงท่า นะที่เขาบอกว่า ในเมืองลพบุรียุคนั้นเนี่ย นะ พระสังฆราชเขเสด็จตรวจการมณฑล ยังบันทึกเรื่องราวของท่านไว้เยอะแยะมากมาย เขาบอกว่าท่านเนี่ย มิได้เป็นรองเพราะสายไว้พยัคฆารามเลย หายาก นี่ นะทันตัวไหมกับที่ระลึกในการทำบุญอายุอ่ะ นะทันไหมล่ะ นะทำบุญอายุอ่ะ นะครับ เหมือนทำบุญวันเกิดอะไงก็ต้องทัน อ้าว ท่านมรณภาพ8กว่า นะอันนี้7 9อ่ะหลวงพ่อลุ่งวัดเชิงท่าดูดิครับดูศิลปะการแกะเหรียญไง เหรียญหายากทั้งนั้น อ้าวนาทีเดียว วัดเชิงท่าลพบุรี ใช่นี่เห็นไหมแฟนเพจผมเริ่มเก่งแล้วถ้าเป็นห่วงเชื่อมต้องตีกระบอกถูกต้องแล้วครับ ก็ เราเสียตังค์ซื้อของหาง่ายเพราะเราไม่รู้จักเหรียญหายากไงครับ แต่ คนที่เขารู้เยอะๆเขาก็จะเก็บแต่เหรียญหายาก เพราะเหรียญหายากเนี่ยเป็นของสะสม เก็บแล้วชนะเก็บแล้วเท่
ราคานะ
พุทธคุณ นะครับ ก็แน่นอนนะ
3,500ค่ะ
พุทธคุณก็แน่นอนครับ นะ ไปอ่านประวัติท่านดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย หยิบมายังไม่รู้เลยว่านี่เหรียญใครครับ พอสายว่าพยัคฆาเหรียญเป็นล้าน นะครับเหรียญนี้ออกก่อนพ่อสายอีกแต่เวลาผมหยิบพระเครื่องแบบนี้มาแบ่งปันแฟนเพจนะ ผมรู้สึกอิ่มเอมใจและมีความสุขเพราะผมรู้ว่าเนี่ยจะอยู่ใน YouTube จะทำให้คนรู้จักว่าเนี่ย นะฮะ เป็นเหรียญหายากแห่งเมืองลพบุรี เราจ่ายตังค์ซื้อพระหาง่ายกันมาเยอะเพราะเราไม่รู้จักพระหายาก นะครับแล้วดูศิลปะการแกะ ของช่างโบราณสมัยก่อน7กว่าเนี่ย นะครับไม่เก่งจริงสร้างเหรียญไม่ได้ครับ ใช่ไหมฮะพอสายพยัคฆานะครับ เหรียญหลายแสน นะครับ ไปดูในบันทึกแถลงการสงฆ์ นะ ของสังฆราชกรมพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรส หรือไปฟังเรื่องเล่าอาจารย์ยอดคุณจะขนลุกเหมือนผมนี่แหละครับ ได้เหรียญ2479อันนี้เหรียญทันตัวแน่นอนเพราะเขียนว่าที่ระลึกทำบุญอายุท่านมรณภาพ248กว่า
คุณตาไม่ลาย
แล้วเหรียญตัวจริงหายากมากครับดูเนี่ย ฟอนต์การแกะตัวหนังสือ พอมาถึงเพลานี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เหรียญหนึ่ง นะฮะ เป็นอันดับหนึ่งของแดนอีสาน เหรียญหนึ่ง นะฮะเป็นอันดับหนึ่งแห่งเมืองสุพรรณบุรี แพงสุดในสุพรรณนะครับ ครับ ผมเอาไกลบ้านก่อนดีกว่า ปู่รอดทุ่งศรีเมือง เหรียญนี้คือเบอร์หนึ่งแห่งแดนอีสานครับ เนื้อทองแดงอ่ะ ขนมา10 เหรียญยังไม่เท่า เนื้อทองเหลืองเหรียญเดียวทองเหลืองแข็งตียาก กว่า รู้จักกันทั้งประเทศ นะครับ อยากได้ครอบครองกันนะ พระองค์เดียวเจ้าของไม่ได้คนเดียว คือใครที่มีเหรียญหลวงปู่รอด แบบเนี้ย เอาว่าโพสเฟซเอาว่า แล้วสวยแบบนี้ด้วยนะแล้วเป็นเนื้อที่ทำน้อยแบบนี้ด้วยนะครับ ผมขอเวลา2 นาที นะอย่างว่าแล้วครับ โอ้โหเพื่อนอันนี้คือเนื้อหายากด้วยนะ เนื้อทองเหลือง
เหงื่อออก
ผมบอกเลยว่าใครมีเหรียญนี้ครอบครองในประเทศนี้นะ เอาว่าคนอีสานซูฮกหมดนะคนที่ครอบครองเหรียญนี้ ผมเชื่อว่าแฟนเพจหลายท่านคงไปเช็คราคากันมาหมดแล้วว่าปู่รอดทุ่งศรีเมืองเนี่ยเหรียญละเท่าไหร่ ทำไมทองเหลืองจึงมีน้อยก็ทองเหลืองแข็ง นะครับปั๊มแล้ว นะมันขึ้นรูปยากก็ทำน้อย เหมือนปู่หลิวอะฮะอัปปาก้าตีมา10 เหรียญ ขึ้นรูปยากก็เลยตีทองแดงกันซะเยอะ อัปปาก้าก็เลย 5-6 หมื่นไปทองแดงก็หมื่นเดียว นะครับ
ได้ไหม
ผมไม่รู้หรอกครับเนี่ยครับมีเวลาอีก22 วิเท่านั้น นะครับ เหรียญนี้คือจักรพรรดิแห่งเหรียญแดนอีสานครับ พูดอะไรไม่ต้องหมดเวลาแล้วครับ นะถ้าอุบลราชธานีก็ต้องเนี่ยแหละครับเบอร์หนึ่งฮะ โอ้พี่สมศักดิ์นี่ตามเหรียญนี้มานานเหมือนกันนะ พี่สมศักดิ์นี่ตามเหรียญนี้มานานพี่ฤทธิรงค์ก็เอากับเขาด้วยครับในบรรดาเซียนเหรียญทุกคนก็อยากจะมีจักรพรรดิเหรียญแห่งแดนอีสานกันทุกผู้ทุกคนแล้วครับ โอ้ใครจะได้เป็นเจ้าของยิงทับตัวเองไว้ผมบอกเลยครับ ให้คุณรอไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่มี นะครับแล้วยิ่งเป็นเนื้อนี้ด้วยครับนะฮะใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ ผมบอกเพื่อนๆเลยครับ
คือพี่คิงขึ้นก่อนปิดจริงนะ
พี่คินขึ้นก่อนปิด
ตอนแรกอ่ะ พี่สมศักดิ์นะคะ
นี่คือทุนของผมนะครับ คือถ้าวันนี้คุณประมูล180,000 190,000 150,000ไม่ได้เหรียญจากผมแน่นอน โอ้ แพ้กัน1,000 เดียว
แล้วก็แพ้กันเฉียดมาก
นะฮะผมบอกเลยครับว่าหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมือง คือจักรพรรดิแห่งเหรียญ แดนอีสาน เหรียญท่านหายากมากแท้ๆทำน้อย เอาว่าเหรียญแท้ๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้เห็นกันแล้วกัน เก๊ก็เยอะย้อนยุคก็เยอะเพราะเหรียญท่านดัง คือเอาว่าเป็นรูปท่านน่ะ ก็ถือว่าแม้ไม่ทันก็แขวนได้ เพราะพระ นะเถราจารย์เนี่ยแม้ท่านละกายหยาบไปแล้วกายทิพย์ท่านก็ยังอยู่ก็เหมือนอารมณ์เดียวกับปู่ทวด นะครับอารมณ์เดียวกับพ่อแช่มวัดฉลองเหรียญเป็นล้านก็ไม่ทัน อารมณ์เดียวกับพ่อสังวัดวัวหลุงนะครับเหรียญเป็นล้าน นะครับก็ไม่ทันชีวิตท่าน แต่เรารู้กันว่านะ กายหยาบท่านไม่อยู่กายทิพย์ก็ยังอยู่อันนั้นสำหรับเหรียญย้อนยุคหลวงปู่รอดนะก็ยังแพงแต่นี่เหรียญทันตัว อันนี้คือทันตัวคือท่านเสกคือไม่ได้ย้อนยุค2483และที่ให้เห็นอยู่ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่านี่คือเนื้อที่ทำน้อยมากๆคือเนื้อทองเหลือง นะครับน้อยกว่าทองแดงเยอะ เหรียญเนี้ยผมเก็บรูปไว้ในโทรศัพท์ผมเนี่ย เป็นปีแล้วแหละครับ ผมเคยถ่ายให้เพื่อนผมถามว่าเอ้ยเหลือเหรียญเก่าๆอะไรบ้าง แต่ผมก็ไม่เคยหยิบออกมาแบ่งปัน จนวันเนี้ยผมคิดว่า ของมีค่าเนี่ย นะถ้าจะไปอยู่ก็ให้อยู่กับคนที่เขาเห็นคุณค่า เนื้อนี่หายาก อ่ะ นะครับ ถ้าอย่างนั้นพออิ่มก็เอาไว้ก่อนนะ ทำใจไม่ได้ คำพูดเพื่อนมาลอยมาในหู ไอ้ประธานมึงอย่าขายนะ กูเล่นพระมากูยังไม่เคยได้เลย อยู่คำพูด นะ อาจารย์แจ็คก็ลอยมาเข้าหู นะครับ ผมซื้อได้ไม่แพงผมซื้อแสนนิดๆนะแต่ถามว่าถ้าผมอยากจะได้เงินแสนนะ ผมหยิบพระในห้องผมอะขายขาดทุน 60% นะ
หัวหน้าแก๊ง
ขายขาดทุน 50% 60% เนี่ย ผมพูดตัวไหนฮะผมขาย10 องค์ผมก็ได้เงินแสนแล้ว ฟังเสียงผมนะเงินทองไม่ได้สำคัญสำหรับผม แต่ นะ การได้นำพระเหล่านี้มาทำให้คนที่ ชื่นชอบพระเครื่องรู้จัก มันเป็นสิ่ง ที่ผมคิดว่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ เราจ่ายตังค์ซื้อพระ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้ผมมีคลิปอันหนึ่งซึ่ง มีคนเอาพระมาให้ผมดูแล้วผมก็ทำคลิปไว้เดี๋ยวคงได้ตัดลง YouTube นะครับ วันนี้เราจ่ายเงินซื้อพระอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นั่นก็50,000ไอ้นี่ก็แสนไอ้นั่นก็หลายแสนเก็บไม่ชนะ พอเก็บไปก็ลงจริงป่ะ แต่พระอมตะแบบเนี้ย นะมันคือคำว่าเล่นสะสมอะ ไม่ว่าคุณจะสะสมสแตมป์ไม่ว่าคุณจะสะแม้กระทั่งอัญมณีที่สามารถเจียระไนกันได้ทุกวันเนี่ยแต่เพชรสีหายากๆก็ยังแพง เห็นไหมครับ นาฬิกาใหม่ๆออกมาในอันไหนทำน้อยอะ limited ก็แพง นะรถเยอะแยะมากมายนะพอเป็นรถคลาสสิกก็แพง หลักการของการเล่นหาสะสมคือของหายากและของเก่าแต่พระเครื่องเขาแฝงด้วยคำว่าพุทธคุณที่ขอได้คุ้มครองตัวเราได้ พระเก่ากว่าเขาจะทำอะไรได้นี่เขาต้องดูฤกษ์ดูยามฝึกกรรมฐานเดินธุดงค์ฝึกจิต หลวงพ่ออิ่มมรณภาพ ในปางท่านนั่งสมาธิ แล้วถอดจิตมรณภาพด้วย นะฮะอ้าวอันนี้ก็ ตัดลง YouTube ไปด้วย นะแต่เหรียญยังอยู่กับผมให้คิดถึงกันไปก่อน ขอบคุณครับพี่อุ๋ยนะ ใช่ ทุกวันนี้คนจดจำผมก็เพราะว่าผมมีพระเครื่องแบบเนี้ย อ่ะอันนี้เอาไปแจกเด็กๆกัน เอาไปแจกเด็กๆกัน นะครับอันนี้ พวงเนี้ย เนี่ยพวงเนี้ยเอา1,000 เดียวเอาไปแจกเด็กๆเพราะเงินอันนี้ปี16 1,000 เดียวพวงเนี้ยเอาไปแจกเด็กๆกัน ครับเก็บพระเก่า แน่นอนครับสุดท้ายเนี่ยวงการพระเครื่องอ่ะ จะกลับมาเป็นวงการจริงๆคือพระเก่า นะครับหลังๆพ่อค้าเขาใช้โซเชียลเฟี้ยวฟ้าว นะคนที่อยากจะพอเข้ามาเริ่มสนใจพระเครื่องปัง แม่กว่าจะถึงพระเก่ามันยากก็เจอกวาดต้อนไปก่อนแต่พอเล่นไปสักพักคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยไอ้สุดยอดจริงๆมันคืออะไร นั่นแหละครับอารมณ์เดียวกัน ไม่มีของดีก็ไม่ใช่โอ๊ตบางแพกันเลย นะโอ๊ตบางแพนี่ต้องมีของดีของหายาก แต่ให้ไปหลังๆก็ให้เยอะ จนกลับมานั่งดูพระตัวเองก็ ใจหายเหมือนกัน เอานี่ก่อน แม่ เดี๋ยวมีของดีของหายากให้แน่นอนไม่ต้องกลัว นะครับอ่ะองค์นี้ ปู่บุญ นะสวยนะอ้าวปู่บุญองค์นี้ เอา 8,800 8,800 บาทหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเจ้าสัวองค์เป็นล้าน อันนี้ใช้ได้เหมือนกันตอนนี้เขารู้หมดแล้ว 8,800 บาท ถูกกว่าเจ้าสัวสองอีก 8,800 บาท พ่ออี ปิดตาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบโอ้โหตอนนี้แพงหาในสนามไม่เจอแล้ว เพราะอะไรเพราะอีเหรียญเป็นล้านไอ้ที่ไม่ทันตัวยังหลายหมื่นไอ้ที่ทันแน่ๆมองข้ามกันไม่ได้แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าฮือฮามากครับทุกสนามไม่มีปิดตาพ่ออีนะครับแบบนี้ให้กันแล้วนี่เลี่ยมพลาสติกเดิมๆแต่โบราณก็สวยเป็นธรรมดา 6,600 บาท 6,600 บาทพ่ออีสวยๆจัดไปอันนี้ 6,600 บาทพ่ออีสวยๆจัดไป
ค่ะ
6,600อ้าวอันนี้ เมื่อกี้พิมพ์เล็กอันนี้พิมพ์ใหญ่ นะเมื่อกี้พิมพ์เล็กอันนี้พิมพ์ใหญ่ เมื่อกี้ 8,800 อันนี้ 8,900 8,900 บาทพิมพ์ใหญ่ไม่ค่อยเจอ นี่ถ้าจะเป็นองค์แรกที่ผมเจอด้วยนะเจอแต่พิมพ์เล็ก 8,900 8,900 เรียบร้อย อ่ะวันนี้ผมมีของมาฝาก แฟนเพจผม กิ่งที่แพงที่สุดก็คือกิ่งปาวเลศแหละ นะครับ หลวงพ่ออุตตมะ พระครูมงคลผีคลาม แม้แต่ท่าน อยู่ถึงสังขละ ยังต้องให้เฮลิคอปเตอร์นะบินไปรับท่าน เพื่อมาปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ พระสังฆราช เรียกท่านว่าพระครูมงคลผีค้าม เฮลิคอปเตอร์ที่บินมาส่งท่าน ก็บินขึ้นไม่ได้ หลวงพ่อลืมย่าม ไว้บนเฮลิคอปเตอร์ คนขับเครื่องบินก็งงว่าทำไมฮอบินขึ้นไม่ได้ นะ จน หลวงพ่อท่านนึกขึ้นได้ ให้ลูกศิษย์เดินมาเอาย่ามลง เฮลิคอปเตอร์ก็เลยบินขึ้นได้ นะอันนี้เป็นพระกิ่ง หน้าพระกิ่งปาวเลศ ก็ไม่มีใครทำพระกิ่งปาวเรศนะ ก็มีหลวงพ่ออุตตมะนี่แหละทำ สวยทุกองค์ นะครับ ประคำของท่าน เนี่ยอันนี้แบบเดิมๆเลยไอ้ใครยังไม่มีประคำอ่ะ เอาไปนะ เจอผีโรงแรมไหนเนี่ยประคำหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเอาอยู่ผมบอกเลย อันนี้1 2 3 4เส้น ที่แบบมีเนี่ยมีกระดาษเดิมๆเนี่ย4เส้น นะ นี่4เส้นที่มีกระดาษเดิมๆนะเอาเส้นละพันปิดไปก่อน
ค่ะเลยค่ะ
ปิดแล้วตามด้วยราคา4เส้น เส้นละพันเดียวประคำหลวงพ่ออุตตมะแต่นี่กิ่งปาวเรศ กิ่งหน้าพระกิ่งปาวเรศหลวงพ่ออุตตมะ อ่ะ ถ้า ติดต่อไปนะ เดี๋ยวหาให้ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้ไม่แน่ใจอาจจะยังพอมีอยู่เพราะผมเป็นคนเก็บประคำหลวงพ่ออุตตมะเยอะ แต่ที่แบบว่ามีซองเดิมๆอ่ะ ประคำไม้มงคลมีกี่เส้น2เส้น เอา2เส้นเนี่ย นะครับเส้นละ500ใครเอาพิมพ์ปิดไปนะอันเนี้ยเส้นละ500เอามี2เส้นเอาปิด500ไป หลวงพ่ออุตตมะที่สุดแล้ว ผมบอกเลยประคำเนี่ยนะรถตกเหวยังไม่เป็นไรเลย ผมยังถ่ายรูปเก็บไว้เลย เนี่ยเซียนพระ นะไปพักโรงแรมยุทธยาโดนผีหลอกเนี่ยประคำหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเอาเข้าไปในห้อง นะผีไม่มากวนเลย
พี่เต่าโล่งกับพี่สุภกิจค่ะ
ครับ อันนี้พระกิ่งปาวเรศหลวงพ่ออุตตมะ อยากให้แฟนเพจได้ใช้กัน หลวงพ่ออุตตมะนี่คือเบอร์หนึ่งของสังขบุรีนะครับ เอาว่าผมเล่นพระมา22ปีเนี่ยผมยังไม่เคยได้กิ่งปาวเรศหลวงพ่ออุตตมะเลยไม่รู้ด้วยว่ามี ทำไมท่านจึงสร้างกิ่งนะหน้าพระกิ่งปาวเรศได้ ก็เอาว่าขนาดวัดสุทัศน์ แม้กระทั่งวัดบวรจะเสกพระเนี่ยยังต้องให้เฮลิคอปเตอร์ไป รับท่านมาครับสวยไหมสวย มีกี่องค์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40องค์แล้วสวยทั้งหมด รายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้ นะครับ รายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้พระกิ่งปวเรศหลวงพ่ออุตตมะ กด9มา หลวงพ่อลีลำทหารยังใช้ประคำหลวงอุตตมะในการบริกรรมคาถาเลย หลวงพ่ออุตตมะเก่งมากครับท่านเสกอะไรอ่ะท่านต้องเดินอิติปิโส108จบก่อน เดินอิติปิโสจนจิตเกิดพลังแล้วท่านจึงจะโยนประคำของคอคนที่นั่งข้างใน ศาลาหมดนะครับ คล้องไว้นะเข้าหัวทุกคน นะนั่นคือสิ่ง นะครับ อัศจรรย์ มี40องค์เท่านั้นนะครับแล้วสวยทุกองค์ นะกริ่ง นะครับหลวงพ่ออุตตมะสวยด้วย นะครับองค์ละ 1,200 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ใครเอาพิมพ์ปิดไปมีเท่านี้อันนี้ต้องเช็ค จำนวนแบบเป๊ะๆเลยครับ 1,200 บาท มีเท่านี้ นะครับมีเท่านี้40 องค์เท่านั้นครับ 1,200 บาท นะใครที่ เนี่ยหากิ่งปาวเรศใช้ไม่ได้เนี่ยใช้แทนได้ครับ ปิดท้าย ด้วยรายการนี้เนี่ยฮะ มีเสน่ห์ พ่ออุตตมะเก่งมากแล้วผมบอกเลยนะไปหาเก็บกันครับหลวงพ่ออุตตมะเก็บของที่สร้างน้อยๆ หายากๆแบบเนี้ย นะครับหลวงพ่ออุตตมะนี่จริงๆ แล้วยังไงผมก็ต้องเอาท่านมาเผยแพร่เอาต้องมาเล่นน่ะไม่พอแน่นอนครับไม่พอแน่นอนนะ ใส่ไข่ปลาก่อน ก็ ถ้าผมไม่รักแฟนเพจอ่ะ ครับพี่เบญจพรได้ฮะผมปิด 2,000 ดีกว่าน้อยหน่อยได้เงินเท่าเดิมถูกป่ะ ถ้า ผมให้ปิดแพงเนี่ย น้อยหน่อยได้เงินเท่ากัน นะครับแต่ไม่นะผมอยากให้แฟนเพจผมได้ใช้ นะครับของดีๆ อ่ะเก็บ